หลายคนอยากฟังผม อยากฟังความเห็นของผม เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเรามันยังไม่ฉาย สำหรับผมก็เรื่องโซนิคครับ อ่าโซนิคสองคิดยังไง สำหรับผมออกโรงมาถือว่าหากคุณชอบภาคแรก หากคุณชอบภาคแรก ภาคนี้คุณจะชอบมากกว่าเดิม อ่า นี่แต่แบบข้อเสียสำหรับผมเอาข้อเสียไปก่อนก็แล้วกัน ข้อเสียสำหรับผมมันรู้สึกหนังมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันยาวไปหน่อย ถ้าสมมุติมันลดลงได้นิดนึงอ่ะ ลดลงได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีอ่ะ ผมว่าจะเป็นหนังที่แบบ complete complete แล้วก็ perfect มากๆ อืม แล้วสิ่งที่ตัวหนังอ่ะ สิ่งที่เป็นข้อเสียของตัวหนังก็น่าจะเป็นบทมนุษย์มั้ง บทมนุษย์ที่เป็นตัวประกอบอ่ะ มันรู้สึกแบบ คือทางคนสร้างเหมือนกับเขาก็พยายามโยงให้แบบ เออ ไอ้พวกนี้สำคัญนะ อะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่มันไม่ได้รู้สึกแบบ กี่ชั่วโมงครับ เรื่องนี้ หนังเรื่องนี้ยาว สองชั่วโมง สองนาทีครับ อันนี้รวมทั้งแบบเครดิตนะ หนังแล้วหนังเรื่องนี้มี end credit ตัวหนึ่งที่ เอ่อ จะพูดไงดีอะ ไม่ให้สปอย แต่แบบ ถ้าคุณเป็นแฟนเกมอะก็ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับการนั่งดูนะ เพราะว่าแบบ โอ้โห ก็ end credit ทำมอร์เบียสดูตลกไปเลยอ่ะ อ่ะ พูดแค่นี้ก็แล้วกัน ไม่ได้ ไม่ ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะ อ่ะ พูดแค่นี้อ่ะ มาที่การดีไซน์ ซี จี กันบ้าง ซี จี เรื่องนี้ โอ้โห เหมือนเขารู้ว่าแบบคนต้องการดูอะไรแล้วแบบจัดไปให้เต็มแบบเต็มเต็มสูบเลย แล้วแบบเราจะให้เห็นแบบตัวละครแบบ ซี จี แบบ เฮ้ย แล้วแบบพอดูใกล้ๆแบบ เฮ้ย มันก็เนียนนะ ไม่ได้แย่เลย เออ แล้วแบบนักเคลื่อนที่มาในเรื่องนี้ เสียงของไออิดริสเอลบาก็โอเคก็เข้า แต่ว่าผมไม่ได้ดูภาคไทยนะ ก็เลยจำไม่รู้ว่าภาคไทยนั้นเป็นยังไง แล้ว อ่า อย่างที่บอกไปมนุษย์ในเรื่องก็มีบทแหละครับ แต่ว่ามันไม่ได้รู้ เขาไม่ได้รู้สึกเด่น แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องท้ายๆแล้วมั้งของจิมแคร์รี ทำให้รู้สึกแบบ เออ ก็รู้สึกแบบเห็นเสียดายแทนเขาแหละ เพราะว่า เฮ้ย เป็นคนที่แสดงดีมากแล้วแบบผมโตมากับเขาแล้วผมเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ย ดูแล้วแบบชอบมากๆเลยนะ แล้วแบบมาบทแบบเนี้ย บทมาบทคล้ายๆบทเดิมก็ยังรู้สึกไม่ได้รู้สึกแบบ เฮ้ย ผิดหวังกับเขาเลย แล้วแบบเป็นตัวร้ายที่ คือจะพูดไงเดีย ภาคเนี้ย ผมว่าในแง่ฉากแอคชั่น ฉากพีค เซอร์ไพรส์ การเคารพต้นฉบับ อ่ะ การเคารพเกม แล้วก็มี อะไรอีกอ่ะ เออ คือหลายอย่างอ่ะ มันยกระดับจากภาคแรกขึ้นมา ภาคแรก ภาคแรกหากคุณรู้กัน รู้เรื่อง เอ่อ การไปแก้ ซี จี เนี่ย ภาคนี้เหมือนเขา รับ ผมว่าอะไรอ่ะ สิ่งที่คนบ่นในภาคแรกอ่ะ แล้วเอามาแก้ได้แบบ โอเค ไม่ได้ถึงกับแบบ เฮ้ย มันไม่ได้ถึงกับแบบ เออ มันแบบ โอ้โห the best movie of the year อะไรประมาณเนี้ย ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่เล่นในเรื่องนี้คือ Preston Preston Play C เขาเล่น Minecraft เป็นหลักครับ และเขาได้เล่นในเรื่องนี้ เขา เอาคลิปในช่วงที่เขาเข้าไปใน กองลง คลิปส่วนตัวเขาด้วย เออ ไม่ ไม่รู้จักอะครับ อัน อันนี้ขอโทษด้วย ก็ อืม นักเคิลนี่เหมือนจะเป็นตัวร้ายป่ะครับ เท่าที่เจอ เออ ผมไม่พูดกันละกัน แต่แบบ ในเรื่องก็ มาได้ มาได้แบบ เออ โอเค แล้วแบบตัวละครที่เพิ่มมาแบบนักเคิล เทลส์ สองตัวนี้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ตอนแรกนึกว่า screen time มันจะเป็นเน้นโซนิกเปล่าวะ อะไรประมาณนั้นเปล่าวะ แล้วแบบพอคิดดูก็แบบ เฮ้ย มันไม่ได้รู้สึกแบบ เฮ้ย เขากินเวลาโซนิกไปเยอะเลย ทุกคนมี airtime พอๆกัน แล้วแบบมีซีนโชว์เท่ๆ ได้แบบค่อนข้างโอเคเลย แล้วแบบ Final Battle น่ะ ยังรู้ ยังรู้สึก ไม่อยากจะเปรียบเทียบกับ Morbius เลยว่ะ แต่แบบต้อง ต้อง ต้องนะ มันยังรู้สึกแบบ นี่คือ Final Battle ของหนังฟอร์มใหญ่จริงๆ เออ อ่า แล้ว การเคารพเกมก็อย่างที่ผมบอกไป นี่เป็นหนังเรื่องนึงที่ผมรู้สึกแบบแฮปปี้มากนะ ตอนดูไปรู้สึกแบบยิ้ม คนในโรงก็แบบ เอ่อ ถึงเด็กจะเยอะ อ่า ถึงเด็กจะเยอะ แต่แบบ ดูจบแล้วรู้สึก happy อ่ะ อ่า บอกประมาณนี้เลยก็แล้วกัน มันรู้สึก happy นะ ไม่ได้รู้สึกแบบ เฮ้ย เสียเงินมาดูในโรงอะไรประมาณเนี้ย แล้วแบบฉากต่อยตี ต่อยทีมันรู้สึกแบบ เอฟเฟกต์แบบ ต่อยจริงๆอ่ะ ขนาดแบบ เอ่อ รถชนทะลุรถอะไรประมาณเนี้ย จากตัวอย่าง ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ปัญหาเดียวที่ผมมีก็ความยาวของหนังนี่แหละ ที่รู้สึกแบบ เฮ้ย มันยาวไปหน่อย แล้วแบบมันอาจจะเป็นบทมันรู้สึก สำหรับนักวิจารณ์นะ ผมว่าก็น่าจะบ่นตามเคยอ่ะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบ คือเรื่องเนี้ยผมมองว่าเขาถึงจะไม่ได้อิงตามเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แบบเรารู้สึกเลยว่าภาคเนี้ยเขามีงบแล้ว เขามีงบที่จะมาทำแบบนี้แล้ว แล้วเขาแบบ เฮ้ย แบบใช้งบเลย แบบลง ลงทุนเนี่ย ถ้าจะทำหนังแบบ อ่ะ ผมพูดเลยก็แล้วกัน สมมุติคุณจะทำภาคต่ออ่ะ คุณต้องทำแบบนี้ สำหรับหนังจากเกมนะ คุณต้องทำแบบนี้แหละ มัน มันคงไม่มี <laughs> มันคงไม่มีแล้วล่ะ ที่แบบ มันรู้สึกแบบ เฮ้ย แบบกักอะไรมากมายอ่ะ แต่แนะนำนะครับ ไม่ แนะนำไม่ให้ดูตัวอย่างสุดท้าย แล้วแต่คนนะ คืออยากดูก็ดูไป แต่ผมมองว่าตัวอย่างสุดท้ายอ่ะ ค่อนข้างเผยเยอะอยู่ แล้วแบบ end credit อย่างที่บอกไป end credit ก็รู้สึกแบบ เฮ้ย พีคนะ ก็รู้สึกแบบ แล้วมีตัวเดียวไม่ต้องนั่งรอสองตัวนะครับ อืม อ่า แล้วมาที่ตัวละครมนุษย์กันบ้าง ตัวละครมนุษย์ก็เหมือนเขาก็แบบฉลาดแหละ ว่าแบบเหมือนผู้กำกับเขาก็รู้ว่าแบบ เฮ้ย คนดูต้องการมาดูโซนิกเว้ย ต้องการมาดูเทลส์ มันจะมีความเป็นแบบหนังเด็กอยู่บ้าง หนัง Family Movie อยู่บ้าง แต่แบบ พอดูจบอ่ะ พอดูจบมันก็รู้สึกแบบ มันบางจุดเขาไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แล้วบางจุดเขาไม่จำเป็นต้องแบบเพิ่มขึ้นมาแบบ สำหรับผมนะ คือแบบมันจะมีแบบ สองถึงสาม สี่ฉากที่แบบตัดก็ได้ ไม่ต้องอยู่ก็ได้ ไม่ต้องเพิ่มมาก็ได้แบบ เหมือนแบบเพิ่มมาแค่แบบ เฮ้ย เราจ้างนักแสดงมาเว้ย แล้วแบบต้องมีแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ เอ่อ ต้องมีแบบ airtime ให้เขาหน่อยอะไรประมาณนั้น อ่า แล้วมาถึง Tails กันบ้าง Tails รู้สึกว่าจะได้เสียงจากคนต้นฉบับจากเกมเลยมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ สำหรับผม Tails ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่บทเด่นเลย อืม ซึ่งส่วนตัวผมก็ชอบนะ ถ้า ถ้าใครคาดหวังเข้าไปดูแบบ แต่เชื่อว่า <laughs> คุณไม่มีใครคาดหวังเข้าไปดูตัวละครมนุษย์เท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่านี่เป็นหนังจากเกมแล้วแบบ ถือว่าน่าชื่นชมนะว่าแบบเขาเขาทำได้ดีขนาดเนี้ย แล้วแบบ อ่ะ ตอนนี้เขาประกาศมาแล้วว่าจะมีภาคสาม แล้วก็จะมีภาค เอ่อ ภาคแยกของนัคเคิลอีก สำหรับผมก็ อืม ภาคสามอ่ะ หลังรออยู่แล้ว อ่ะ รออยู่แล้ว เพราะว่าแบบภาคนี้ก็ถือว่าแบบ เฮ้ย คุณได้งบมาเท่านี้ แล้วแบบ เออ คุณจะทำหนังแบบฟอร์มร้อยล้านอ่ะ ก็ต้องประมาณนี้แหละ ให้ดูดี อืม เออแล้ว วนน่าจะครบแล้วล่ะแล้วมาที่ดนตรีประกอบกันบ้างดนตรีประกอบประกอบก็ ก็โอเคนะแต่แบบ ก็อย่างที่บอกกันถ้าคุณชอบภาคที่แล้วคุณก็ชอบภาคนี้ได้ไม่ยากครับ เท่าที่ผมดูจากการ์ตูน Sonic Boom มานะเอ่อ Tails เนี่ยเป็น วิศวกร วิศวะประจำ กลุ่มเลยนี่ ครับอ่าใช่ครับในหนังมีพูดถึงอยู่เอ่อคนที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืม เม้นต์มาได้ครับเพราะว่าตอนนี้เราพูดถึงโซนิกอยู่ก็ ลองถามเข้ามาก็ได้ว่าคุณคาดหวังอะไรแล้วก็อยากดูอะไรอืม แต่สำหรับผมเป็นเรื่องนึงที่รู้สึกแบบ เออ ถึงมันจะไม่ได้ตามเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรารู้สึกแบบ happy ออกจากโรงอ่ะอ่า เมื่อวานไปดูถือว่าแบบเด็กเยอะนะเด็กเยอะอยู่แต่แบบเรารู้สึกแบบ ถึงแบบมันจะมีแบบรำคาญเสียงเขาบ้างอะไรประมาณนั้นน่ะแต่เรารู้สึกแบบ เออ มันคงไม่มี ถึงแบบจะรำคาญเสียงเด็กบ้างแต่เรารู้สึกแบบเออใช่นี่แหละหนังสำหรับหนังหนังจากเกมที่แบบทำออกมาได้แบบ โอเคเลยไม่ได้ถึงกับแบบ average movie อืมถ้าพูดขึ้นมาแบบเนี้ยผมเชื่อว่าต้องมีคนก็ต้องพูดถึง Resident Evil แหละที่ สมมุติคุณจะทำ Resident Evil อ่ะคุณต้องทำให้เขาลบแบบนี้แล้วแบบงานมันดูดีแบบนี้อืม กำลังหาข้อเสียมาอยู่เนี่ยแต่ว่าข้อเสียคือ ก็อย่างที่บอกมันก็สำหรับผมข้อเสียมีอยู่สองอย่างเลยความยาวบท บทบางจุดที่แบบมันไม่ต้องเป็นต้องใส่ก็ได้แล้วแบบตัดก็ได้ แล้วแบบมันแต่ถ้าสมมุติคุณแบบ enjoy ภาคแรกแล้วแบบ ภาคแรกรู้สึกว่าเป็น enjoy เออใช่ ลืมพูดอยู่อย่างหนึ่งสิ่งที่ผมชอบเรื่องนี้เลยจริงๆคือการ มุกที่ใส่มา มันไม่รู้มันถึงถึงมันจะด้นสดอ่ะถึงมันจะด้นสดก็ตามแต่มันรู้สึกแบบเออมันต้องแบบนี้แหละ แบบหนังมันก็ต้องประมาณนี้แหละ แล้วแบบรู้สึก อีกอย่างที่มันรู้สึกแบบเอออย่างวันนิดนึงก็แบบบางจุดรู้สึกว่ามันง่ายไปหน่อยอาจจะเป็นเพราะมันเป็นหนังเด็กด้วยมั้งมันก็เลยรู้สึกแบบ เออก็โอเคนะมันไม่ได้รู้สึกแบบแย่อะไรเลยอ่ะอืม คือถ้าสมมุติอ่าน สรุปแล้วโซนิกเป็นหนังที่ทำออกมาได้แบบ สมการรอคอยถึงมันจะไม่ได้แบบโอ้โห masterpiece อะไรนานนั้นน่ะแต่มันยังรู้สึกแบบ นี่แหละคือหนังจากเกมที่ทำออกมาได้แบบ เหมือนเรารู้เหมือนเขารู้ว่าแบบเฮ้ยแฟนเกมต้องการอะไรอ่ะ แล้วก็แบบ อืมถึงมันถึงมันจะไม่ได้แบบ สุดยอดหรืออะไรแบบ masterpiece หรืออะไรประมาณนั้นนะ แต่มันยังรู้สึกแบบ เออ มันคงไม่ได้ดีกว่านี้แล้วล่ะ หนังจากเกมอ่ะ เอาตรงๆเลย อืม แต่ส่วนตัวยอมรับเลยว่าแบบ โอ้โห ก็ถือว่า ออกโรงมาก็ถือว่า happy เลยครับ หนังจากเกมอีกเรื่องที่แย่ เท่าที่ผมฟัง เจ ซี บี มาหนัง หนังที่พระเอกชื่อรีวายอ่ะ แย่กว่าต้นฉบับมากเลยเหรอ เอ่อ รีวาย นึกไม่ออกครับเรื่องไหนขอชื่อหน่อย ผม ผมนึกไม่ออก หนังเรื่องรีวายอ่ะ มัน มันมีตั้งหลายเรื่องอ่ะ พระ พระเอกชื่อรีวายจำไม่ได้ อืม ลอง ลองเสริมเข้ามาก็ได้ครับ อืม แต่สำหรับผมเป็นอีกเรื่องนึงที่รู้สึกแบบเดินออกจากโรงแล้วแบบเออ happy มาก ต่างจาก ต่างจากคนละ ต่างจากคนละวันกับการตอนที่ไปดูมอร์เบียสมากเลย คุณ คือคุณต้องเห็นหน้าแบบคนออกจากโรงกับมอร์เบียสกับคนจากออกจากโรงจาก เอ่อโซนิกเลยอ่ะ มันอารมณ์ต่างกันพอสมควร แต่สำหรับผมรู้สึกแบบ เอ่อ มีอะไรที่จะพูดอีกนะ อ๋อ นึกออกแล้ว Resident Evil ใช่ไหม รี รีออน ไม่ใช่ รี รีวายครับ เอ่อ อืม แต่เรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่รู้สึกแบบ เออ happy นะ ไม่ได้รู้สึกแบบ เออ เรารู้สึกแบบ คือออกจากโรงแล้วรู้สึกอิ่ม แล้วแบบเป็นหนังที่ดูได้แบบเป็น Family Movie ไปดูช่วงแบบวันหยุด แล้วเมื่อวานเป็นวันเสาร์ผมไปดูมาแล้วแบบเด็กเยอะมากนะ เข้าไปดูอะ แล้วเด็กมีเด็กคนนึงตะโกนแบบ this is the best movie ever เลยอ่ะ ซึ่งจริงๆผมก็เห็นด้วยนะว่าแบบ ถ้าคุณจะทำภาคต่อ คุณต้องทำแบบนี้แล้วล่ะ ให้แบบมันยกระดับขึ้นมา ถึงมันจะแบบ เฮ้ย ถึงมันจะแบบดูยาวขึ้นไปนิดนึง หรืออะไรอ่ะ แต่ว่ามันก็เป็น แต่ว่ามันก็เป็นมีการเปิดตัวอะไรใหม่ๆ แล้วแบบมันรู้สึกแบบไม่ซ้ำ แล้วก็ไม่มี แล้วแบบมุก Quicksilver อะ ที่แบบการแบบ slow slow แบบสิ่งรอบตัวแบบ เขาก็ไม่เอากลับมาใช้นะ ซึ่งไม่เอากลับมาใช้แบบเยอะมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชื่นชมนะว่าแบบ เฮ้ย คุณจะทำภาคต่ออะ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องแบบใช้สิ่งที่ซ้ำมาทำหนังเรื่องนี้เลยก็ได้ งบได้ขนาดนี้ภาคสามลงแน่ผมว่า ภาคสามยังนึกออกไม่ออกจริงๆว่าเขาจะเอาเรื่องอะไรมาเล่า แต่แบบ อืม เอ่อ ไม่พูดกันแล้วกัน ไปดูกันเอง end credit แต่สำหรับผมสรุปแล้ว โซนิคเป็นเรื่องนึงที่หนังที่เป็นหนังจากเกมเรื่องนึงที่ภาคต่อ เอาแค่ภาคต่อนะ เอาในแง่ภาคต่อ คุณต้องทำแบบนี้ถึงจะทำออกมาให้คนแบบ เฮ้ย อยากดูแบบภาคสามแล้วเว้ย อะไรประมาณนั้นน่ะ อืม ออกจากโรงก็ อืม โดยรวมนะ โดยรวมสำหรับผมก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้าง happy เลย ออกพอออกจากโรง ดูแล้วแบบ spin-off อ่ะ น่าตามนะ เอ่อ ของนักเคิลนะครับ เป็นจะเป็น spin-off แต่แบบ เอาจริงๆมันยังมีตัวละครอีกหลายตัวที่สามารถเปิดตัวได้ แต่แบบ นี่สำหรับผมนะ ถึงมันจะไม่ใช่หนังที่แบบ perfect แบบโอ้โห masterpiece แบบได้รางวัลออสการ์อะไรประมาณเนี้ย แต่แบบมันยังรู้สึกแบบ เออ ถ้าคุณจะทำภาคต่อคุณต้องทำแบบนี้ อืม อีกอย่างที่อยากชมเลยก็คือ โอ้ก็น่าจะชมไปหมดแล้วมั้งก็ คือข้อเสียมันมีน้อยมากจริงๆทำให้มันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ อ่าสำหรับผมสรุปแล้ว โซนิคฉายวันพุธนี้นะครับ ก็ไปสนับสนุนกันเยอะๆกันแล้วกัน เอ่อ ส่วนตัวผมก็รู้สึกแบบชอบนะ เดี๋ยวจะปล่อยรีวิวที่เป็นบทความลงทางเพจประมาณพรุ่งนี้ช่วงเย็นของเวลาตามเวลาไทยนะครับ ก็วันนี้ขอไว้แค่นี้ก็แล้วครับ ก็สำหรับผมก็เดี๋ยวจะไปคุยสดของ Morbius ต่อก็อย่าลืมตามไปคุยก็แล้วกันนะครับ โอเคสวัสดีครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหมาเกะหนังด้วย แล้วก็เพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ